แก่แล้วยังนอนดูดนมทั้งพี่ทั้งน้อง พี่ก็เรียนอนุบาล 2 แล้ว นอนดูดนมเหมือนเด็กเล็ก ดู ยกขาเหมือนเด็ก แก่แล้วไม่รู้เรื่อง เอา ดูดให้หมดไปเลย อย่าให้ติดกระป๋อง คนโตก็วิ่งหากระป๋องมา ให้ใส่นมให้ ดูนอน ดูดให้หมด ดูดให้หมด เห็นไหม พี่ชายยังไม่หมดเลย พี่ชายแก่แล้วยังจะดูดกระป๋องอีก สงสัยจะหยุดดูด ป.3 ถึง ป.3 เหลือนิดนึง นอนดูดีๆ